สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamertv ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อะไรครับ
เศรษฐีออนไลน์ครับ
อ๋อใช่แล้วครับผม ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่สามคน
โอเคครับ
มีผม แล้วก็อีกสองคนใครครับ
แล้วก็
แนะนำตัวเลย
พี่ครับแล้วก็
ผมก็ออฟครับจากรายการ เค บี ซี เอส นะ หรือคุณบูมเกมเมอร์ชาแนลนะครับ
ครับผม โอเค อย่าไปรอช้า พร้อมกันไปเลย
ไม่ครับ ไม่ฮะ
มาจัดลำดับกันนะคะ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
มันเลือกกันไวจังวะ
<laughs> คนแรก
โอ้แม่ง
รู้เน็ตพี่มันช้าวะ
คุณลำดับที่สามนะคะ
ดูเงินเทศกาลก่อน มีอะไรไหมไง
Start go
ไคโล มา <laughs> คนแรก เก้า
อ๋อ
Chance
อ๋อ
ติดเกาะ
card
เมื่อกี้แม่งกระตุกด้วย
เออ สวยตั้งแต่รอบแรก
ห้าหก
ห้าหก เลือกเสียงใครพูดอะนะของน้องอะ
ตาฉันล่ะ
อืมเลือกเสียงของ ทับทิมครับ
อ๋อ
Double สอง
ของผมเป็นปื้มเบียโซอ่ะ
ตาฉันล่ะ
อ๋อ ไอ้สองต่อครับ
หืมแลจะเก่งอะ
ห้า
เอ้ยได้ของดีอ่ะ
Chance card
เก็บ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 
การ์ดใบนี้ขอละกัน
เอ้ย ก็
ห้าสาม
สาม
ฮะมันมันจะบอกเอ้ยเขาจะบอกว่าสามหรือห้าสาม
สามครับ
เอาสาม
ห้าเจ็ด
<laughs> หรือว่าห้าสาม
เอาเฮ้ย สงกรานต์จะซื้อต่อเนี่ย
อ่อยให้พี่บ้างแน่
ตาฉันล่ะ
เดี๋ยวจะยึด
<laughs>
พี่เล่นพี่เล่นไม่เก่ง
เทศกาลให้หมด
Double ห้าสอง
โห
เอ้ย
ห้า
พี่ก็ดักข้างหน้าเลยอ่ะดูดิ
ห้าสอง
ตาฉันล่ะ
แมวกัดเมาส์ ให้ตายเถอะ
นี่กดไปเลยเนี่ย
Double ห้าสี่
เหมียว
ห้าสี่
ตาฉันล่ะ
บอกว่าสี่ไปห้าสี่
อ่ะเอาสี่เหรอ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เฮ้ยเขาได้ของดีอ่ะ
เอ็ดเค
โอ้โหมันมันดวงล้วนๆน่ะ
ห้าสิบ
สิบเอ้ย
เอา
อ่ะเอาเงินมา
โดน
ลาลา เมืองฉันไปหมดแล้ว
ซื้อต่อ
โอ้โหจะให้ก็ไม่บอกให้ดีๆก็ได้
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
เก้า
แชน
จ่ายภาษี
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
เออเอามาให้ผมนี่
ฮะ
อะไร
no
ไปไหนแล้วนะ
ไปเที่ยว
เออไปเทศกาลไว้ดูดิ
ไป
เออต้องเลือกเทศกาล
เพื่อเทศกาล
เหมือน
เก้า
ดูนกตกหมึก
ไม่ใช่คนหัดเล่นเลยอ่ะ
พี่หัดเล่นครั้งแรก
สิบเอ็ด
เบาเสียงเสียงดนตรีมันดัง
แช
การป้องกัน
นล่ะ
เฮ้ยไปเก็บมาทำไมวะเนี่ย
เวลาติดเกาะล้าง
Double
ดับเบิล ห้าหก
ดูดิพี่ก็ดักแล้วเอ้ยพี่พี่ก็ดักแล้วดูดิ
ตาฉันล่ะ
เฮ้ย บ้านข้ามีแค่สองหลัง
ห้า
สถานที่จัดงานนะ
โอลิมปิกมาแล้ว
มาเมืองโอลิมปิกซะดี
เฮ้ย
สามร้อยสี่
โอ้ no
ห้านิวยอร์ก
ๆ ห้าห้า
นะ
กรุงเทพกรุงเทพนานเยี่ยมเยี่ยม
Double ห้าหก
เกมหานคร
เฮ้ยอย่าตกของพี่เช็คนะ
Double ห้าหก
แบงคอก
แบงคอก บองแคก
โอเค
ห้าเจ็ด
ไปตก
อู้ลาลา
no
ยำยำยำ
ตาฉันล่ะ
โอ้พี่เช็คเขาเมืองดีว่ะ
ห้า
ห้า
จากจากอันดับหนึ่งมาเลยอันดับสามเลย
มันมันมันอยู่ที่ดวงอะ
Double
การป้องกัน
ห้าสิบ โอ้โหแม่งห้าสิบนะ
เก้า
ห้าเก้า
อ่ะเก้า
โอ้ย
ห้าสิบ
เอาแก ได้ไพ่แกดู
Chance
ได้ไพ่อีกแล้ว
นี่
โอ้ยมาเก๊า
คู่ เงินหมดบอแบ
มาเก๊าเลย
โอ้
อ้าว อดแดก
ดูดิ
ตาฉันล่ะ
โอ้
หมาเขาอะ
ห้าสิบ
มาเก๊า
ไม่ใช่หมาเก๊าหมาเขา
น่ะดูดิดักอีกแล้ว
ห้าเจ็ด
เย้
อ้าว
ตัวเอง
น้องสีน้ำเงินเนี่ยน้องอะไรอะ โอ้โหไม่ไม่ไม่เข้าโอลิมปิกอะ
ผมอ๋อ
ตาฉันล่ะ
อืม เอาตึกก็ โดนท่านไปเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยเนี่ย
โฮ้ย
มาเก๊า
หมาเขาอีกอะ
หมาหมาเขา
ขี่
มาเก๊า
เย็ดขี้
เยี่ยม
ขี่
ขี้
เงินหมดบอแบ
อ้าวกำ โอ้ยทีหลังมันต้องรู้เนี่ยต้องเอาครั้งเดียวพอได้วินปุ๊บเก็บเลย
ไปเฮ้ยโอลิมปิกมี
ห้าเก้า ไอ้ยะ
แม่งดัก
ได้เลยค่ะ
เก็บหน้าบ้าน
โอลิมปิกมาแล้ว
แน่แน่ดักดักดัก
ตาฉันล่ะ
เช็คมาตกแล้วดี
no
ห้าเจ็ด
เอาโหเต็มเต็มเลย
กระเป๋าฉีก
โอ้
ๆจะซื้อต่อก็ได้นะ
อย่างนี้ก็ต้องซื้อต่อ
โอเวอร์นะคะ
ซื้อต่อ ในว่ายังไม่ตกไงพี่โน้ตเอ้ยพี่เค้ก
ฮะ
แปด
อะอะไรเนี่ย
อ๋อพี่พี่พี่
มึงเมาคนเนี่ย
ชอบเรียกผิดคน
พี่แสดงให้ดูว่าเออถ้ามันตกมันต้องซื้ออย่างนี้ไง
มันเมาเป๊ปซี่เนี่ยถ้าเมาเป๊ปซี่
ตาฉันล่ะ
เอ้ยบ้าเราไม่เคยกินเป๊ปซี่เลย
อืมกินแต่สไปซ์
ไม่ได้ กลัวเป็นโรคกระเพาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
นาน
อาเว้ย
ทำไมพี่ก็ชอบดักหัวมุมวะดูดิ
อาค่า
ห้าเจ็ด
เจ็ด
สักวันกูต้องตกแน่นอนเลย
ไปซื้อแล้วตรงนี้มันตกยาก
เอ้ยตรงนั้นมันได้น้อยบวกเอา
อย่า
นั่นนั่น ปวดหัวเลย
เอ้ย
ตาฉันละ
ตาฉันละ
ไปฉันละ
ตาฉันละ
แปด
นะจากหัวมุมอีกแล้ว
นาน
โอ้โห
ดักหัวมุมอีกแล้วดู
มีอะไรกับมุมหรือเปล่าเนี่ย
ไอออฟไอออฟ ตกแน่ดูวิเกือบ
โอ้ไม่บริจาคเงินให้เขาบ้างอะ
สิบ
เริ่มจนแล้วเนี่ย
เอ้ย
แชร์ตาฉันละ
หกสิบเค
โอ้โหโดนเต็มเต็ม
เย้
ยาหมดตูดแล้วจะใช้หนี้ยังไงดี
กู้ธนาคารเนี่ย
จะได้
ไม่ก็ละลายไปเลย
หมด no ไม่ล้มละลาย
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่ง
กู้ธนาคารสิ
อู้กระเป๋าฉีก
อู้กระเป๋าฉีก
อย่า
เอาชี
ห้าหก
ห้าหก
นาน เออเฮ้ยจะโดนไหมนะดูดิ
<laughs> บานเลยตรงนั้น
แปด ตาฉันล่ะ
เออล้างไป
ห้า
เอาโหเอาอีกแล้วเหรอ
ต้องตาย
ไอ้ยาหมดตูดแล้วจะใช้หนี้ยังไงดี
อีกแล้วเหรอ
ล้มไปล้ม
อย่าพึ่งล้ม
no ไม่ล้ม
ขายที่ก็ได้ครับ
ยังยืนได้อยู่ เดี๋ยวก่อนเอาเมือง
ถือดาบด้วยดูดิยังยืนได้ ดูจำตามตาเนี่ย
อือ
โอ้มันขายอันไหนได้มั่งเนี่ยโอ้เริ่มจนละ
เรื่องจน
ขายอันไหนก็ได้
อู้กระเป๋าฉีก
หมดตูดเลย
ขายหมดเลย
อ่ะ ใครล้มละลาย
ฮะเฮ้ยใครไม่มีไม่มี
ไม่มี
เออโอลิมปิก ดักนะ
มาแล้ว เก้า
ว่าเดี๋ยวไม่ต้องไปตกไอ้เมืองสีแดงแน่เลยเนี่ย
เชฟเยี่ยม
ตาฉันล่ะ
ดักหน้าโอลิม
ไม่ตกหรอก
เก้า
นานแม่ว่าแล้ว
ไอ้ยาหมดตูดแล้วจะใช้หนี้ยังไงดี
สิ่งวิเชคจะโดนสวยนี่
คนเราอะ ในเมื่อยืนได้อะ
มันเสียเท่าไหร่โห
ในเมื่อ
แรกๆมาโคตรดีอะ
อืม
หลังๆอะ
คนเราอะในเมื่อยืนได้ก็ต้องล้มได้ล้มละลายที่ลูก
รอบหน้าจะเอาจริงแล้ว
เฮ้ย
เย้แพ้ไปแล้ว
เอา
อยากเป็นคนชมบ้างไง
ลาย
เอาอีกสักตาไหมคุณเค้ก
อุ้ยแน่นอน
แน่นอน
เอ้ยต้องชนะ
ห้าเจ็ด
เฮ้ย
ตก
ใช้การ์ดป้องกัน
เฮ้ยกราฟป้องกัน
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
โอ้โหมีการ์ดป้องกันด้วย ขอลงบูอายไปอ่ะ
เออ ว่า
แชร์
วายนะมันยูกิอะ
เฮ้ยเอามามาตังมา
อ่าเอาเอามามาผิดเรื่องจำผิดจำผิด
ห้าเก้า
อย่าอย่าอย่าส่งเอ็กโซเดีย
ไอ้โซนเดียวเลยโอ้โห
โอ้ไอ้ตัวเดียว
แปด
เฮ้ยตรงนั้นน่ะเสียน้อยบวก
เราเราจะซื้อไอ้นี่
ห้า
แม่งตกนี่มาดี
อืม
เราก็มาดู
ตั้งแลนพักแน่เลย
น้องๆเขาเล่นกันบ้างนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่า
อืม
ห้องแลนพัก
โอ้โห สร้างแลนด์มาร์ค
มีตั้ง เดียวอะ กูก็ตั้งเป็น อึ๊
เฮ้ย
ตก
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย
แปด
โอ้โห เต็มเต็ม เงิบเงิบ
เฮ้ยกูกูวะ
เงิบเงิบ
อู้
กูกูตั้งหนึ่งหนึ่งเอ็มเลยนะ
โอ้โหโดนแลนด์มาร์คไปเงิบเลย
Chance card
อืมดูดิ
หงายหลังเลย
นานนาน
เย่ กูชนะตา
โอ้โห <laughs> ถ้าจะตกเงี้ยนะ
เอือ
มาลงมานั่งกับพี่ก็ได้นะเนี่ย
โอ้
ฮะ ยืนยืน
ไก่
หนึ่ง
ยืนมานานแล้วล้มละลายมั่งอะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ยังสู้อยู่ใช่ไหมครับ
ตู้เดียวโอ้
ห้าเจ็ด
งาน
ฮะ
ล้มละคันนี้กูล้มละ
นั่นน่ะเต็มเต็มอีกแล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ใครชนะเหรอนั่น
อ่า ผู้ชนะนะครับ คือ พลพลโจมตีหกสิบหก
<laughs>
ครับ
พี่พี่พี่เอาแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนึง
งาน นั่งแป๊บอยู่แน่นอนเลยเนี่ย
ฮะ
เปล่าเปล่าพี่ออฟเขาทักมา
โอเคครับเราก็มาต่อกันในรอบที่สองไม่ไม่แพ้แน่นอนครับรอบนี้ เชื่อ เชื่อเชื่อในดวงครับ พร้อมไปเลยเนี่ย
หมานั่งหมานั่งกระดิกห่างเลยอะ
มาจัดลำดับกันนะคะ
เอ๊ะเลือกก่อนเลือกก่อน
โอ้ยแห้วเอ้ย
อ้าว
แห้ว
คุณลำดับที่สองค่ะ
คนสามเบอร์เลย
ยังไม่อยากจะกินนะแห้วอะตอนเนี้ย
Start
แห้ว
อืม
ยังอิ่มอยู่เลย
ไปเมืองเทศกาล
แปด
ว้าย เลย
ตาฉันล่ะ
แม่งไปไหนของมันไม่รู้ดูดิ
รูใคร
นะครับ คุณเช็คครับดูดูคุณเช็คเขาเล่น
ห้าเจ็ด
ห้าห้าห้าเจ็ด
อุ๊ย การป้องกันหนูทำไมชม
แชร์การ์ดใบนี้ขอละกัน ห้า
เย่
เอ้า ช่างมันครับช่างมัน
เทศกาลโอ้โห มาถึงก็เทศกาลเลยเหรอ
ห้าเก้า
จะจัดอะไรกันนะขนาดเนี่ย
อืม
Chance card ตาฉันล่ะ
มีการป้องกันแรงด้วยอันนี้
เอาละครับ
ห้าสี่
ห้าสี่
เอา ดักดักหัวโค้งเงี้ยดูดิ
ไม่แกะ ปุ้ม
รักอะไรกับมุมนักหนาเนี่ยพี่เนี่ย
อืม
เราชอบฟังเพลงเนี่ยโอ้โห
ห้าหก
นาน
บอดี้
โอ้
Very nice
ย
อีสิบเค
เดี๋ยวดูต้องซื้อต่อ
ไม่ซื้อ
นั่น
ตังค์
อ่ะไม่มีตังค์ นั่นนั่นนั่นไม่ซื้อด้วย
นี่จะไม่ซื้อเก็บตังค์ไว้
อืม
ตกพอดีเลยไอ้มุมนี้
ตาฉันล่ะ
โอ้โหหมุนก่อนด้วย
แปด
นานมุมอีกแล้วดู
หมุน
มุมอีก
เก็บมุมอย่างเดียวเลยโอ้โห จะยิงลูกจะยิงจะยิงลูกมุมอย่างเดียวเลยอะ
ห้าสี่
เตะเกียบเจ็บฟุตบอล
เดี๋ยวดูดิ
แปด
นี่ใครเตะออกมุมมะเนี่ย
อืม
ตาฉันล่ะ
เตะออก
อืม
double ห้าสอง
อ่ะเก็บมุมอีกแล้ว
มุมอีกแก
เอามุมอีกแล้วมุมอีกแล้วดู
โอ้โห
ตาฉันล่ะ
เขาสงสัยเขารักมุมมากอะ
อืม
เขาบอกมุมนี่เป็นจุดที่สวยงามที่สุด
double สี่
เออดีนะไม่ตกมุมอีกเนี่ย
ตาฉันล่ะ
เดี๋ยวจะตกมุมอีก
ห้าสาม
เอ้ยเกือบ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 
เกือบไป เกือบไป
ตาข้าละ
ห้าสาม
ห้าเจ็ด
โอ้ยเกือบ
Chance card
อ้าวจะถล่มใครมึง
<laughs>
ถล่มกูไม่คุยกับมึงแล้ว
มุม
ใช้การป้องกันดีไหมนะ
มุมเหรอ เอาเฮ้ยทำไมมันไม่ตีวะ
ใช้การป้องกัน
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้แดกแล้วน้องเอ้ย
อัน
ห้าหก
<laughs>
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
ห้าหก เฮ้ยของก็ดี
ตาฉันล่ะ
อืมดักดัก
ปารีส
เช็ค
รีดให้เรียบเลยนะเว้ย
แปด
ห้าห้าแปด
ปารีส
Chance
เอาเปล่า
การ์ดใบนี้ขอละกัน
เก็บไว้
เก็บไว้
ห้าเจ็ด
เนี่ยมุม
อ่ายึดมุม
อืมเสร็จเดี๋ยวเสร็จ
เก็บไปใช้ต่อปีหน้าได้
สิบเอ็ด
นานตกมืออย่างนั้นละ อี
ใช้การป้องกันเลย
แงมแงมแงม โอ้โหหรือว่าจะ
เมืองฉันไปหมดแล้ว
โอ้ เมืองฉันไปหมดแล้ว
ขอขอขอ
ตาฉันล่ะ
ตาฉันละเฮ้ย
เอ้ย
ห้าหก
ห้าหก
อ๋อตกการ์ด
ห้าหก
Chance card
โอ้โห
<laughs> ไปจ่ายค่าภาษี
ค่าภาษี จะวนรอบ
โอ้ยังน้อยอยู่ภาภาษียังน้อยอยู่ดูดิ
อืม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หรือตก
ไป
เอ้าเอ้า
เลย
จ่ายเหมือนกันเลย
อ๋อมีนัดมีนัดเหมือนกันเหรอน้อง
<laughs>
เขาเรียกเก็บเขาเรียกเก็บวันเดียวกันเลยอะ
Double สิบสอง
อืมดีนะไม่ตกหัวมุมของพี่เช็คอีกอะ
เฮ้ยหัวมุมพี่ยึดแล้ว
ห้าสิบ
มึ
Chance card
จ่ายพร้อมกันสัตว์
มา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 เอาเงินมาค่ะเอา
ตาฉันล่ะ
เอาให้กู
เอาอะไรอะผมผมเงินน้อยสุดอะดูดิ
เอาอีกแล้ว ไม่ชอบเปิดการ์ดเอาอีกแล้ววิ่งมาที่เดิมอีกแล้ว
Chance card
ค่าภาษี
โอ้โหมันจะเก็บบ่อยไปไหนเนี่ย
อีกไปจ่าย
กรมสรรพากรไม่ได้
ห้าเก้า
ไปเลย
ไป
ห้าเก้า
Chance card
เย็ดเก็บ
เนี่ย
ไปกรุงเทพ
สิบเอ็ด
เอาไปมาเอ้ย
มา
ไปมาเขา
หมาเขาอีกแล้ว
มาเขา
มาเข้า
สุดยอดไปเลย
ไอ้ยะ
แม่งเอาแค่นี้
อ้าวเอาแค่นี้
เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ตาฉันล่ะ
ตาฉันละ
เอ้ยไปยึดมุมไปยึดมุม
ห้าเจ็ด
เลือกตกตาซื้อต่อไม่ได้
ห้าเจ็ด นั่นไง โอ้โห จุ๋งเลย ไม่เป็นไรเสร็จเงินเสร็จเงิน
Double แปด
เงินผมมีน้อยสุด
เอ้ยเหมือน
เอา
โอ้โห
เทศกาล
คูณสองครับพี่น้องครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ตกอยู่แล้วแหละ
ห้าเจ็ด
นี่
รู้สึกก็เมืองเมืองที่มันน้อยนะ
ตาฉันละ
<laughs>
เมืองน้อยผิดปกติโอ้โหลงเกาะล้าง
ห้า
เฮ้ยพี่มีการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออมีมีมีโอ้ย
แปด
หลบหนี
เทศกาลเป็นของข้าสามอัน
โอ้โห
ห้าเจ็ด
โอ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่จัดเองก็ได้ว่าลอยกระทง
ลอยกระทง
ห้าเจ็ด
เอาอีกแล้วตกการ์ดอีกแล้ว
การ์ดใบนี้ขอละกัน
การป้องกัน
ซื้อเมืองมั่งก็ได้อะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปค่าค่าภาษี
ทำหน้ามืดทำหน้ามืด
เอามาสี
หน้ามืด
Double ห้าหก
ค่ากินสีอะดิ
โอ้ โห
สีต่อไม่ได้ตังค์ไม่พอ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีนะไม่ตกนั่นอ่ะ
ตาฉันล่ะ
มองมองเมืองสีเหลืองนี่น้อยๆนะ
ห้าหก
โอ้โห
อู้
สี่เมือง
กระเป๋าฉีก
อ่า ซื้อต่อไหม
เช็คโอเวอร์นะคะ
แดกแม่ง ซื้อต่อเลย
งานดูดูดูหัวมุมเป็นของพี่เช็คหมดแล้วดูดิงานสามอันอีกต่างหาก
อืม
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
Double ห้าหก
โอ้โหแม่งตกถึงนี้แม่งสร้างแลนด์มาร์คแน่เลย
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
นั่นไงโอ้โหแล้วแลนด์มาร์คมันแม่ง
ปัง มาแล้ว
Double ห้าสิบ
จ่ายแพงเลยไปเกาะล้างเลยมึงสร้างเยอะ
ตาฉันล่ะ
โอ้ต่อล้างทำไมเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์คไปเกาะล้างคนแรก
เก้า
โอ้โหเอาอีกแล้วเต็มเต็ม
อู้ กระเป๋าฉีก
อ้าวพี่เช็คจะแพ้แล้วอ่ะดูดิ
ถามว่าจุ้งไหม
ห้าหก
มีหมุนด้วย
มา
อุ้ยตกแล้ว
ขอขอขอ
ใช้การ์ดป้องกัน
ปิง
โอ้มีป้องกันนะดูเถอะ
เฮ้ย
ห้าสี่
ห้าสี่
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะออฟเดี๋ยวเหอะ
ตาฉันล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหก
โอ้โหเอาอีกแล้วสมกรเก็บอีกแล้ว
อะไร
ค่าภาษี
ตายแน่พี่เชค
โอ้ย
แปด
ไอ้
Very nice
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ซื้อต่อ
เนี่ยเราเราจะยกมุมให้เขาเนี่ย
โอ้โหไม่ไม่
ห้าเจ็ด
ไม่ซื้อต่อด้วย
เฮ้ยตกของพี่เช็คเว้ยดูดิ
โอเย เมืองฉันไปหมดแล้ว
เมืองฉันไปหมดแล้ว
ไปซื้อทำไมว่าเงินเขาเพิ่ม
ตาฉันล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปตกแลนด์มาร์คผม
แปด
เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
เปลี่ยน กำลังซื้อที่
เครียดเลย
เคลียร์
อืม
แปด
ห้าแปด
เอาเฮ้ยมันไม่ตกใครเลยอะ
อ้าวดีแล้วหรือว่าชอบใจน้องอยากตกของพี่ก็ได้นะ
ห้าเก้า
พื้นที่ว่าง
เยี่ยม
อุ้ยแม่งไปเที่ยวแล้ว
พร้อมรับตลอด โหทางนั้นอันตรายว่ะ
ห้าเจ็ด
โอ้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 ยไม่โดนไม่โดน
เชียร์
ไม่โดนไม่โดน
ห้าเก้า
เฮ้ยไม่มาตกปารีสผมอะ
Chance card
เพื่ออะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งเลือกก่อน
เนี่ยเลือกก่อน
มันมาตกปารีสผมอ่ะ
กำลังซื้อ
สร้างแลนด์มาร์ค
น่านมาอีกแล้ว
เอา แลนด์มาร์คไปแล้ว
แลนพี่มาร์ค
เกม ผมไปกรุงเทพ ยึดมุม
ตาฉันล่ะ
ตาฉันละ
เอ๊ะ
ห้าสี่
ตก
อ๋อ
เฮ้ยหน
แชู
การป้องกันการส่วนลด
น การ์ดใบนี้ขอละกัน
<laughs>
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้า โอ้ยโนไม่ตกแลนด์มาร์คผม
เราจะยึดเนื้อที่มุมให้เขาไว้นะ
สิบ ตาฉันล่ะ
อืม ฮ่า
อือหือ
ข้างหน้า
ห้าหก
ตรงใคร
อ๋อ
โอ้ตรงเฮ้ยพี่เช็คตั้งแลนด์มาร์ค
ตรงของตัวเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่มีแลนพี่มาร์คบ้างแล้ว
มา
Double
โอ้อ้า
สิบ very nice
คือ
เงียบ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 
เราจะเก็บมุมไว้เอานะ
โน
ห้าเจ็ด
เออ
อ่าแล้วมึงก็ซื้อที่ของกูค่ะดู
ไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวเขาได้ตังค์ฟรี
ห้า
ห้า
<laughs>
ตาฉันล่ะ ห้าแปด
เอา
น่ะมุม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 
ๆเกือบเกือบ
เงินไม่พอ
ห้าแปด
เงิน
เยี่ยม
โอ้ย
อันเนี้ยกูซื้อแน่ กำซื้อไม่พอ
ตังค์ไม่พอ
เต็มรถ
โอ้ยเงียบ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 
เอาเฮ้ย เฮ้ยแลนด์มาร์คใครอะ
เงียบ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 
แลนด์
โอ้ยเด็ดโอ้ยตังค์
ตาฉันล่ะ
แลนด์
เยอะจุงเบยอ่ะ
ตั้งเยอะอยู่
แลนด์มาร์ค
ห้าเก้า
แลนมาพี่โนกเอ้ยพี่เช็ค
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยตังค์เยอะจุงเบยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นานดักอีกแล้ว
double ห้าสอง แชน
เชียเก็บภาษีกูเยอะ
โน
เอาเยอะจังวะ
ห้าเจ็ด
ชีวิตตกของตัวเอง
อืมใครก็ได้มาตักเอ้ยมาตกแลนด์มาร์คผมหน่อย
ใครก็ได้ไปตักหน่อย
สิบ แช
เฮ้ยไม่
น
แล้วไปตักรอบโลก
ตัก
โอ้โหถ้าจะวิ่งสักขนาดนี้เนี่ยนะ
ยิ่งกว่าเอ็กโซลาเรสอีก
Double ห้าสี่
อ้าวมาเขา
มา
เฮ้ยไปหมาเขาอีกอะ
มาก็
สุดยอดไปเลย
ขี่อีกรอบ
ยอดไปเลย
เย็ด เอาคู่เอาคู่
เนี่ย
เงินหมดบอแบ
อ้าวกำ
ตาฉันล่ะ
โอ้โหจะเมฟซะหน่อย
เฮ้ยมาตก
Double
อ๋อไม่โดนไม่โดน
อี โดนอีกแล้ว
เอ้ยผมว่ายังอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ
ตาฉันล่ะ
ซานเดโก
โอ้โหสามกัน
ห้าหก
ห้าหก
Chance card เลือกเมือง
เฮ้ย
เฮ้ย
โจมตีดีกว่า
เมือง
ยิปปี้
เมืองของไอ้ออฟอะมีเยอะน่ะเห็นนะ
เอาสีฟ้าเยอะกว่า
ไอ้นั่นน่ะ เอ้ยน่าเห็นเปล่าน่ะ น่ะมันจะสร้างแลนด์มาร์กแล้วน่ะเอ
เฮ้ย
เฮ้ยเรา safe safe ต้องเอา
ตาย
landmark ไว้ก่อน
ห้าเจ็ด
วิเกือบ
โอ้โหเกือบครับ
โอ้ยโอ้ยตรงกลางตรงกลาง
ทางจังอันตรายซะจริง พี่
อยู่ระหว่างดงเสือกับดงจระเข้
ตาฉันล่ะ
แต่ฉันละ
มามาส่งผมหน่อย
ห้าสิบ
โอ้โห
ตก
ใช้การ์ดป้องกัน
ไอ้ใช้การป้องกัน
บอกแล้ว
อู้กระเป๋าฉีก
มีการป้องกันไว้ทำไรเนี่ย
ห้าเจ็ด
โอ้ตกเขาต่อ
very nice
<laughs>
ใส่ก็ต้องซื้อมุมจริงๆนะ
โปรดอย่าเอาเมืองฉันไป
ต้องซื้อมุมจริงๆแล้ว
ต้องซื้อไม่ไม่ซื้อไม่ได้
สิบเอ็ด
เฮ้ยตกเมืองใครนะ
เงี้ย เงียบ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 
เยี่ยมเลย
ตกพี่เช
ตาฉันล่ะ
โน
ห้าแปด
เฮ้ยพี่เช็คสร้างแรงมาไอ้แลนแลนด์มาร์กแล้ว
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
ตรงที่พี่ยืนนะพี่แลมา
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
อ่าดักกูอีกแล้ว
ห้าสี่
ไอ้เหี้ย
เงียบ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 
กูอะ
โอ้ย
ลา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 
ตังค์เยอะจุงเบยอ่ะ
เหี้ย
Double
โอ้ยโอ้ยเงียบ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  ตังค์เยอะจุงเบยอ่ะ
เย็นจุงเลย
Aloha money
ร้อยพี่โน้ตตกแลนมาผมเป็นพี่เชคพี่โน้ตอีกแล้วกู
ตังค์
เออ ตาย
ห้าเจ็ด
เอาตกแลนด์มาร์คเขาอีกแล้ว
ล้มละลาย
รอบหน้าจะเอาจริงแล้วเชอะ
โอ้ตังค์เยอะเยอะไป
ตาฉันล่ะ
ตังค์เยอะจักรแล้เปียกอะ
ห้าสี่
มาครับ
หมาเขาอ่ะ
หาเขาอีกแล้ว
สุดยอดไปเลย
คู่
เฮ้ยจะตอบไปแค่นี้ก็ได้
พี่ เงินหมดบอแบ
เอา ไม่เอาเราต้องได้สาม turn
มีมีดีดกุ้งเลย
เอาโดดเงียบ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 
ไอ้
<laughs> เฮ้ยล้มละลายล้มละลาย
ดีดอย่างกุ้ง
<laughs> เออพี่เช็คออกกับตาดีเว้ยตอนเนี้ย
บอกแล้วตอนแรกอะ ดวงไม่ดีไง
หนึ่งดูก่อนค่ะขายนี่
พอดวงดีปุ๊บดีดีดีเลย
พอแล้ว
อู้ลาลา
เมืองหายแล้วเป็นของพี่เช็คก็เมืองอะ
ตาฉันล่ะ
ยังเลี้ยงเรือต้องสร้าง
ห้าสี่
ห้าสี่
อ้าวดักหัวมุมอีกแล้ว
มาตัดอะไรเนี่ย
อืม เสร็จแล้ว
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก็บตังค์ไว้
ตาฉันล่ะ ห้าสี่
เย้
เสียเงินอีกแล้วหรือเรา
หกสิบเค
อุบาท
ก็มีแท่งเหล็กแล้วไอ้
สิบเอ็ด
โอ้โหเต็มเต็ม
ขอบคุณค่ะ
เออ
เงียบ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 
ตา
ไปซื้อ
ไปดัก
ฉันล่ะ
เว้ยเก็บตังค์
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เยี่ยมไปดักหัวมุม
มุมอีกแล้วครับพี่น้องครับ
บัวปุ๊บไปแก้ว หวยแก้ว
ห้าเก้า
อุ้ย
โอ้เฉียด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 
เกือบ
แช
ไปติดเกาะไป
ไอ้เหี้ย
ตาฉันล่ะ
ทำหน้ามืดเลย
เกลือ
เฮ้ยอย่าโดนแลนด์มาร์กมันนะ
อ๋อไม่โดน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 
อุ้ยเฉียด เฉียดไปเฉียดไป
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ตาฉันล่ะ ห้าเจ็ด
ไปเบอร์ไป
ไม่โดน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 
เยี่ยม
แชน
เนี่ยโดน
ให้มันให้มันไหมหนึ่งร้อยเคง
อ้าว อะไรให้ให้กินหนม
ห้าเจ็ด
กิน มันเกาะเนี่ยมีร้านค้าด้วยครับ
ตาฉันล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ห้าหก
เดี๋ยวพี่จะส่ง
เฮ้ยกรุงเทพที่ดี
เฮลิคอปเตอร์ให้เฮลิคอปเตอร์ให้
กรุงเทพที่ดีนานซื้อแล้วครับ
หัวมุมอีกแล้ว
มุมอีกแล้ว
อุ้ยเกือบเกือบ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ตาฉันล่ะ ห้าหก
<laughs> ไปดักหัวมุมไปดักเอา
โอ้โห
นี่ไงโดนตั้งเย่
ให้ตังค์ไว้ทำทุน เมื่อกี้ให้ตังค์กินหนมกันนี่ให้ตังค์
โอ้ย
เงียบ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 
เอือ
นี่เยส เป็นไง
สี่ทุ่มห้าสิบแพ้อีกแล้ว
โอ้โห
อีกรอบไหมครับ
ชัยชนะไม่เป็นของเราครับ
เอาใหม่ฮะอีกรอบไหมครับ
ชนะ ชนะแล้วเลิกครับ โอเคครับอาจจะมี
อะไร
part สองต่อมานะฮะไว้เจอกัน part หน้าครับ
ดูผมที่สิบเอ็ดเอ็มแล้วว่าดูดิ
โอ้ยี่สิบสี่สิบหก
โน
รอบเดียวเลยยี่สิบสี่เลยครับผม โอเคครับ bye ครับไว้เจอกันใหม่บุยบุย
ไปครับ
ครับบ๊ายบายฮะ
ครับ